Thelooper Present คุณกำลังอยู่กับ The Looper วันนี้จะพาทุกคนไปดู เทศกาลสงกรานต์วันไหลที่คลองบ้านแร่ จังหวัดสกลนคร สถานที่เช็คอิน ที่มีคนเยอะที่สุด และจัดงานต่อเนื่อง ยาวนานที่สุด อยู่ห่างจากตัวเมืองสกลนคร ประมาณ 50 กิโลเมตร งานนี้ฟรีทุกอย่าง บรรยากาศคือดีมาก คนเยอะมากๆ มากันทั้งครอบครัว มาเล่นน้ำฟรี มีที่จอดรถฟรี พักผ่อนหย่อนใจ รับประกันความไม่เหงา เย็นฉ่ำตลอดทั้งงาน มาเล่นสงกรานต์วันไหล ที่คลองบ้านแร่กันนะครับ 1. คนเยอะมากๆ 2. คลองยาวมากๆ 3. เล่นฟรี 4. มีร้านค้าเยอะมาก 5. วิวสวยเวอร์ 6. น้ำใสเวอร์ 7. มีเจ้าหน้าที่ดูแล 8. จอดรถกางเต็นท์ฟรี มา enjoy กัน แคปชั่นคำคมวันไหล 1. อยากเปียกน้ำให้เล่นสงกรานต์ แต่ถ้าอยากลงจากคานต้องไปเล่นกับใคร 2. เล่นน้ำคนเดียวมันไม่ cool มาเล่นเป็นคู่กับเราไหม 3. สงกรานต์เวียนมาอีกรอบ ก็ไม่เคยได้คบกับคนที่ชอบสักที 4. อยากพักผ่อนต้องไปทะเล แต่ถ้าอยากไม่โดนเท มาทางนี้เลยจ้า 5. สงกรานต์นี่ว่าง ขอสาดน้ำอยู่ข้างๆเธอหน่อยได้ไหม 6. สาดน้ำอโดนทุกปี แต่สาดใจดีๆอายังไม่เคยโดน 7. สงกรานต์ยังว่าง อยากมีคนสาดน้ำข้างๆ ทักแชทมาเลย 8. แซวแล้วบ่หัน ระวังเหวี่ยงขันใส่เด้อ 9. สาดน้ำใส่ใคร ก็ยังไม่เท่าสาดใจใส่เธอ 10. ตอนแรกปะแป้ง พอเห็นคนหล่อเท่านั้นแหละ ปะขึ้นห้อง 11. สงกรานต์นี้ ขันเดียวที่ชอบคือ ขันที่เธอชอบฉอ ขอให้เธอชอบฉัน 12. สงกรานต์นี้ขอสาดสักขันนะ ขันถึงชิดนะ 13. สงกรานต์ปีนี้วิทน้ำกับใคร ก็ไม่สุขใจเท่ากับวิทยู คำคมสำหรับคนคอแห้ง 1. เมาเหล้าก็เสียหลัก เมารักก็เสียเงิน 2. เห็นเธอเทไม่ยั้ง เราก็เลยไม่อยากรั้งเธอไว้ 3. เวลาเมา คำว่าเบาก็ไม่มีในโลก 4. โคตรเหนื่อย โคตรเพลีย ขอเบียร์สักแก้ว 5. อุบัติเหตุที่ชอบที่สุด คือ ชนแก้ว 6. เมาทุกขวด โดนตรวจทุกด่าน 7. ต้องเมาอีกกี่รอบ คนที่ชอบถึงจะมีใจ 8. ถ้าเปิดใจแล้วมันเจ็บปวด งั้นขอเปิดขวดดีกว่า 9. ความหล่ออาจจะน้อยกว่าเก่า แต่ความเมายังเท่าเดิม 10. เป็นคนตรงๆ ตรงไหนมีปาร์ตี้ ตรงนั้นมีพี่แน่นอน 11. ขี้เหล้าก็บอกว่าไม่ดี พอเป็นคนดี เธอก็ไม่เอา ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดวิดีโอใหม่ของช่องเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ